แล้วก็นักฟุตบอลนั้นน่ะเป็นผู้ชายนะมารยายิ่งกว่าผู้หญิงอีก <laughs> ไม่รู้กี่พันเล่มเกวียน
เออ
หน้าตัวเมียทั้งนั้น
ร่วมจัดไปโดยยามาฮ่า พี่ช่วงก็มองว่าตั้งแต่ กีฬามันบูมมีเม็ดเงินมากขึ้นมันกลับทำให้กีฬาไม่น่าค้นหาไม่น่าศึกษา เหมือนสมัยก่อน
สนามกีฬาเป็นบ่อนการพนัน
อืม
ทุกสนามเป็นอย่างนั้นหมด พอการพนันก็มาที่ไหนนะ หัวใจไม่อยู่กับตัวแล้ว
อืม
ไม่มีหัวใจอยู่กับตัวแล้ว
มันไม่สนุกแล้วไง
ไม่สนุกไม่สนุกกับสิ่งที่เราต้องการดูแล้วกล่าวกีฬากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน
คนดูก็ไม่สนุก เป็นคน
กองกิเลสคือกิเลสคือลาภยศสรรเสริญ
อืม
โลภโกรธหลง แก้กองพวกนี้ได้แก้กิเลสได้ฝรั่งเรียก sporting spirit
อ่าใช่เป็นน้ำใจนักกีฬา
มีความมีความเป็นมนุษยธรรมสูง
อือฮึ
แล้วคุณเห็นว่า ในการแข่งขันนั้นน่ะ มีใครช่วยเหลือคู่ต่อสู้บ้างไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ พวกตัวเองบางครั้งยังมีเรื่องกันเองเลย
ใช่
อืม
เออ
แล้วก็นักฟุตบอลนั้นน่ะ เป็นผู้ชายนะมารยายิ่งกว่าผู้หญิงอีก <laughs> ไม่รู้กี่พันเล่มเกวียน
เออ
หน้าตัวเมียทั้งนั้น ถูกนิดถูกหน่อยล้มลงดิ้นลงนอน
ลงได้
ใช่
เพื่อหวังเพื่อหวังผลผลทางการ
ลงเนาะ
ใช่
ค้า
จะให้เขาเนี่ยถูกต้องโดนแตะแค่
เจ็บเจ็บเป็นอย่างนั้นหมดแล้ว
อันนี้คิดเหมือนกลายเป็นกลายเป็นบอลผู้หญิงเนี่ยมารยาน้อยกว่าบอลผู้ชาย
น้อยกว่าน้อยกว่าเยอะมีสปิริตมีความต้องการสูงทางทางกีฬามากกว่า
มากกว่า ใช่
ผมต้องบอกผลงานของพี่ช่วงเนี่ย
ค่ะ
ผลงานที่จะดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับผมใช้คำนี้แล้วกันดูกุ๊กกิ๊ก เป็นผู้ชายกับผู้หญิงกำลัง มอบความรักให้กันและกัน
ค่ะ
คือผมว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้วแหละมาวันนี้ผมว่าคนฉลาดขึ้นคือสมัยก่อนเขาบอกโอ้ยโป๊เปลือยอนาจารแต่จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นศิลปะมันแล้วแต่มุมมองของคนนะข้อดีของงานพี่ตรงนี้ที่พี่มองมีอะไร
คำว่าศิลปะนะ อยู่ในรูปแบบใดนะ มีค่าเท่ากัน
อืม
อืม
ในทางยกระดับจิตใจ
ครับ
เท่านั้นเอง ไม่จะทำร้ายจิตใจด้วยโมหะจริตกิเลสตัณหา
ครับ
ค่ะ
ศิลปะช่วยยกระดับจิตใจให้ อยู่ในภาวะที่สูงขึ้นจากสัญชาตญาณ
อื
ธรรมชาติ
ม
เพราะไม่งั้นใครดูงานศิลปะแล้วไม่อยากเสพกามหรอก
อืมสวย
แม้ดูภาพ สงครามไม่มีใครอยากออกไปรบปิกัสโซเขียนภาพสงครามสวยนะแต่ดูคนดูแล้วเขาดูความงามในภาพนั้น
อืม
ก็ไม่ไม่มีใครมีความมันในการ
อยากจะไปรบ
ออกไปรบ เพราะฉะนั้นคนดูงาน ศิลปะแล้ว
ค่ะ
ไม่มีใครอยากเสพความมีด้วยความชุ่มใจ
ค่ะ
โอ้
เพราะฉะนั้นศิลปะช่วยให้คนได้ยกระดับ
จิตใจ
จิตใจซึ่งเป็นธรรมดา โลภโกรธหลง นี้ ให้ขึ้นสู่สภาวะแห่งความสูงส่งของจิตได้ ศิลปะคือความพอดีนะ
ความพอดี
แนวทางอะไรที่พอดีนั่นแหละ
อืม
คือรูปที่ปรากฏในศิลปะ มากไปไม่ดีน้อยไปไม่ดี
ไม่ดี
อืม
ความเป็นคลาสสิกคือความพอดี เรามีคนมาสัมภาษณ์อย่างนี้แล้วก็ถามว่าอาจารย์ความพอดีมันอยู่ตรงไหนก็ต้องตอบไปแบบที่ว่ามันความจริงอ่ะ คุณพอเมื่อไหร่อะไรดี
นี
เอ่อคุณพอเมื่อไหร่นั่นแหละดี
คุณพอเมื่อไหร่นะดีไม่ว่าเขียนรูปหรือว่าหาเงินหรือว่าแต่งตัว หรือว่าออกกำลัง พอเมื่อไหร่จุดนั้นจะสำคัญที่สุดแต่ว่าคุณเห็นไหม ความพอคุณมองเห็นหรือเปล่า
เห็นหรือเปล่า
อืม
อยู่ที่ตัวเรา
คุณออกกำลังคุณมองเห็นความงามในเรือนร่างซึ่งพอหรือยัง รูปร่างของของนักกีฬากรีก งดงามที่สุดไม่ใช่อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์
เออ
นั่นมันเกินพอดี
ใช่
ซึ่งมนุษย์มนาไม่สามารถ <coughs> จะเห็นงามได้
แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาใช้สารต้องห้ามด้วยนะ
ใช้สารต้องห้ามเขาทำเพื่อการประกวดแข่งขัน
ในวันที่โลกบูชาเงินเหนือความดีทำไรต้องคิดให้ดี เจ้าของโรงพยาบาลท่านหนึ่งเคยบอกผมว่าเวลามีคนไข้ปวดหัวไม่รู้สาเหตุโรงพยาบาลมีจรรยาจะบอกทันทีว่าไม่รู้เกิดอะไรกลับบ้านไปนอนเยอะๆดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเล่นมือถือและคอมพิวเตอร์น้อยๆค่าหมอไม่ถึงพันไม่แจกยา แต่โรงพยาบาลที่คิดแต่กำไรอาจสั่งเอ็กซเรย์และให้คุณนอนโรงพยาบาลดูอาการขั้นต่ำเสียเป็นหมื่น อาหารเสริมก็เช่นกัน ดูง่ายๆนักกีฬาที่เป็นเทพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากครอบครัวที่ยากจนบางคนยังทานไม่ครบสามมื้อด้วยซ้ำแต่พอวันเป็นซุปตาร์อำนาจเงินตราสั่งให้เขาพูดว่ามีวันนี้เพราะอาหารเสริมนักกีฬาหลายคนเริ่มทานเนื้อสัตว์น้อยลงเพราะเริ่มมีกูรูฟิตเนสพูดว่าคนอยากทานเนื้อวัวเนื้อม้าเพราะกล้ามขาสัตว์เหล่านี้สวยงามแต่ลืมไปว่าวัวม้าหรือแม้แต่สัตว์ทรงพลังอย่างกอริลลาทานหญ้าทานผลไม้เป็นหลัก วันนี้จึงมีทฤษฎีใหม่ยิ่งทานของไม่แพงเช่นข้าวผักผลไม้จะทำให้เสียเงินน้อยลงและสุขภาพดียิ่งกว่าทานเนื้อและอาหารเสริม ของแพงใช่จะดีเสมอของถูกใช่จะแย่ตลอด
แล้วจำไว้ด้วยว่าเขาบอกสมัยนี้ศิลปะ เสื่อมทราม
เสื่อมทราม
ทำไมอะคะ
อ่า เขาบอกว่าศิลปะเสื่อมหมายความว่ามันไม่เหมือนสมัยคลาสสิกบางพูดง่ายๆนะ แต่ว่าจริงๆแล้วศิลปะ ที่แท้จริงนะ ไม่มีทางเสื่อมทราม ที่เสื่อมทรามลงไปเรื่อยๆคือศิลปะเชิงพาณิชย์
อืม
เท่านั้นเองที่แท้จริงไม่เคยไม่เคยเสื่อม
เออจริง
แล้วศาสนาเสื่อมตอนนี้นะวัดเวิร์ดเลยสร้างใหญ่โต ศาสนาไม่เคยเสื่อมไม่ว่าศาสนาอะไรนะ ที่เสื่อมลงไปเพราะศาสนาเชิงพาณิชย์เท่านั้นเอง ของแท้ไม่มีเสื่อม
อืม
คนจริงไม่มีเสื่อม
แล้วผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่ามาก เพราะว่าความฝันของหลายๆคนเนี่ย คือฝันร้ายของพี่ช่วง คือคนที่วาดงานศิลปะบางคนเขาอยากจะเขียนงานเยอะๆผมทราบว่าพี่ไปเขียนดอกบัวหรือหรืออะไรสักอย่างสวยงามมาก
ค่ะ
มีแกลเลอรี่เรียกพี่ไป แล้วก็บอกว่า ชอบมากงานนี้วาดมาเลยยี่สิบชิ้น
เออ
คนทั่วไปบอกถูกหวยแล้วกู
ได้ตังค์แล้ว
ยี่สิบชิ้นอยู่ไปอีกกี่สิบปีไม่รู้คือคนทั่วไปจะคิดอย่างนี้
นั่นน่ะสิ
พี่ตอบเขาว่าไง
มันทำไม่ได้หรอกมันต้องทำงานที่เราชอบอะนะมันจะเบื่อ พอเบื่อแล้วงานจะไม่ดีทำมากไปมันมันเบื่อ
ยี่สิบชิ้นเยอะนะ
คนใกล้ชิดเขาบอกพี่ใช้คำว่าไม่สงสารผมเหรอคนวาดเนี่ย
เออ
<laughs>
ไม่สงสารผมเหรอใช่ให้วาดยี่สิบ
ชอบมากเลยอ่ะ
แล้ววาดแต่แบบเดิมๆไง
เขาต้องแยกกันกับศิลปะกับอุตสาหกรรมเขาแยกกันอยู่แล้ว
อืม
ถ้าจำอย่างนั้นเป็นอุตสาหกรรมงานศิลปะคืองานเนรมิต
อืม
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ผลผลิต มันทำไม่ได้นะ
เออ
สิ่งที่เราทำไม่ได้จะไปฝืนมันเสียทั้งเราทั้งเขาด้วย
คือการเป็นคนที่ดีเนี่ยมันต้องละเอียด กับทุกอย่างที่เราทำ หนังสือศิลปะ นะครับ เหนือกว่าการรู้หนังสือคือการรู้จักละอายใจ
อืม
คนบางคนอาจจะไม่เข้าใจ เพราะมันต้องคิดนิดหนึ่งแต่เขาบอกว่าเวลาเปิดหนังสือเนี่ย เปิดอย่าง
ระมัดระวัง
มีศิลปะหน่อยได้ไหม
ถ้าคนเขาชอบเขาชอบศิลปะนะเขาจะเปิด
อ่า
ค่อยๆเปิด
คนชอบศิลปะอาจจะเปิดยังไง
ค่อยๆ ใช่ใช่
ค่อยๆเปิดดูทีละรูป
ค่อยๆดูไปนะ
อ่า
ค่อยๆดูไปที่อะไรเป็นยังไงนะ
อืม
อ่า
ถ้าคนเขาจะมาเพื่อธุรกิจนะ เขาจะเปิดเร็ว คือเขาต้องการสิ่งที่เขาได้อยากจะได้
อื
เออเปิดเร็ว
ม
ปรารถนาแต่ว่าเขาไม่สนใจอื่นเขาจะ เขาจะตะลุยเพื่อค้นหาสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเขาไม่รักศิลปะ เขาปรารถนาแต่สิ่งที่เขาอยากได้เท่านั้น
ๆโอ้โห
ผมอยากให้พี่พูดถึงรูปนี้รูปหนึ่งผมว่ารูปนี้เนี่ยกระแทกหัวใจผมมาก
ที่เป็นสีขาวดำนะคะ
คือรูปขาวดำเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่รูปของพี่ช่วง
ตัวนี้เขาเขียนรูปในสไตล์ที่แปลกและ
ค่ะ
สวยงาม
อืม
ในในแบบของเขานะฮะ
ครับผม
แล้วผมเห็นว่าคนคนนี้เขาเขานอนเขียนเขาเขา
เขาเป็นคนพิเศษ
พิการ
เขาลุกขึ้นนั่งไม่ได้นะ
อืม
แล้วเขาก็ทำงานต่อเนื่องเสมอ งานเขาต้องช้าแน่นอน แต่ว่าความช้าหรือเร็ว ไม่ได้บอกว่างานดีหรือเลว <coughs> มันอยู่ที่ผลงาน
สวย
ผลงานเท่านั้นที่ที่จะบอกว่าดีหรือเลว เวลาไม่ใช่เครื่องกำหนด
นี่นอนวาดนะ
นี่นอนวาด
นอนวาดแล้วก็
คือเขานั่งไม่ได้คือนอนอย่างนี้แล้ววาดเนี่ยพี่
แม่เจ้า โอ้โห
ใช่
ขนลุก
แล้วก็แล้วก็มาดูแล้วเราบอกเออเขาขนาดนี้นะเขายังมีความเพียรนะ
เก่ง อืม
แล้วเรา ซึ่งสุขภาพดีกว่าเขา
มีมือมีเท้า
เราจะจะขี้เกียจทำไม
อืม
เพราะศิลปะนี่คือความดีงามซึ่งอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
และสิ่งไหนที่ไม่มีความดีงามอยู่ในนั้นเขาไม่เรียกว่าศิลปะ
ครับ
อืม
และอีกอย่างนึงเดี๋ยวนี้ใช้ใช้คำว่าศิลปะกันเลอะเทอะมาก คำว่าศิลปะเนี่ยเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ
บอกเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะ ควรจะสถิตอยู่ในสิ่งที่ควรค่าเท่านั้น ไม่ควรไปอยู่ในเละเทะไอ้บ้าบอนะหมายความว่าสถิตในศิลปะที่แท้
ตอนนี้ไอ้อะก็บอกศิลปะ
อ่าใช่ใช่เพราะว่าคำว่าศิลปะของคนพวกนี้นะจะทำให้คุณค่าตัวเองสูงขึ้น ไม่ได้ยกคุณค่างานนะยกคุณค่าตัวเอง
บางครั้งทำอะไรช่วยๆอาจจะบอกเอ้ยเป็นอาร์ต
เป็นอาร์ตใช่ไหมทำให้ตัวเองมีราคา
เออ
แล้วก็
อืม
ขายได้ด้วยศิลปินคือการทุ่มเทผลงาน ไม่ต้องการลาภยศสรรเสริญ ถ้าคุณทำงานแล้วคิดถึงชื่อเสียงนะเงินทองคำ ชมเชย คุณทำศิลปะไม่ได้หรอก
อืม
คุณไปแต่พอวงเฮ้ยใครชอบกูเปล่าเฮ้ยรวยเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย ดังหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างนี้ไม่มีในศิลปินที่แท้นะ
พี่คำคมพี่เยอะมากเลยถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ย มีคำว่าช่วงมูลพินิจและพี่สามารถเลือกแค่คำคมคำเดียวหรือสิ่งที่พี่เขียนแค่คำเดียว อยู่ใต้ชื่อพี่ได้ ให้มันเป็นนิยามของพี่เนี่ย
พอ พออ
พอ พอ
คำคำนี้สำคัญที่สุด พอ ผมเคยเขียนเป็นรูปนะพออ มีคนซื้อนะ คนเรานะวาสนาสูงสุดของมนุษย์นะ สูงสุดจริงๆต้องไปถึงความพอ
อืม
นั่นแหละวาสนาสูงสุดไม่ใช่ยศศักดิ์สูงเงินทองมากมายแต่น่าเสียดาย ตายก่อนถึงความพอทุกคนตอนท้ายได้ฝากไว้อีกอย่างนะ
อ่าเชิญเชิญฮะ
ค่ะ
ทุกคนยิ่งคนแก่นะ
เชิญ ครับ
ชอบพูดว่าฉันจะทำอะไรก่อนตายดีเนาะ
เออ
เออ
ชอบรำพึงกันจริงไอ้คำนี้ทุกคนนะทุกวินาทีทำอะไรก่อนตายทั้งนั้น
ใช่
ระวังไว้ด้วยอย่าประมาท ทุกวินาทีตายได้
ถ้าคุณอยากเป็นคนไม่ธรรมดาคุณต้องทำสิ่งที่คนธรรมดาไม่ทำกัน กล้าพูดกล้าเขียนในสิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัว คริสเตียโนโรนัลโด ไทเกอร์วูด ส์
two hundred two yard par three with a six iron.
โกเบไบรอันต์ พวกเขาเหล่านี้มีความเชื่อเหมือนกันว่ามาถึงสนามซ้อมก่อนหนึ่งชั่วโมงดีกว่ามาสายหนึ่งวินาที พี่ทำให้ผมอยากเป็นคนดีกว่าที่ผมเคยเป็นฉะนั้นวันนี้ผมขอสุขสันต์วันเกิดพี่
คนดี โหอาจารย์ช่วง ล่วงหน้า
ล่วงหน้า อ่ะให้โชคดีสุขีวันเกิด
ให้โชคดีสุขีวัน
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่
พี่ฉัน
จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้งานสวยคนมองฟิตจัด ให้คนรักมากมีดาดดื่น
ทำสิ่งใดขอให้
ทำสิ่งใดขอให้จงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
ชัยโย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ช่วงช่วงช่วง
เย โยโยโย
เชิญอธิษฐานและ
เอากระดาษ
ตัดเค้กได้เลยครับผม
ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความพอเพียง
อ่า
เอ้ยก็เป็นการให้ล่วงหน้าแค่ สี่เดือน
ใช
อืม่ใช่ใช่
เพราะผมรู้สึกว่าอย่างที่พี่บอกผมไม่รู้ไม่ใช่พี่จะไปเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้ผมจะไปเมื่อไหร่
อืมใช่ใช่
ฉะนั้นถ้าเกิดเรามีความรู้สึกดีๆไม่ต้องรอ
อืม
เราเกิดทุกวัน เราจะทำอะไรเราก็จัดกันเลยวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมก็จะแปดสิบ